เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่มีใครแพ็คกระเป๋าออกจากบ้าน Academy ก็คือจะต้องจับมาคุย โดนซักฟอกทียิบในรายการสุดฮอตครับ Secret of เอ เอฟ เจ็ด by True โดยมีคุณออมของเรานี่เองนั่งแท่นพิธีกรนะครับล้วงลึกทุกคำถามที่หลายคนอยากรู้ ซึ่งวันนี้นะครับ week นี้ก็เป็นคิวของสาวหน้าตาจิ้มลิ้มปวรรัตน์กิติมงคลเลิศหรือปั๋ม วี เจ็ด นั่นเอง งานนี้ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆร่วมบ้าน รวมถึงแฟนคลับมากมายมาคอยเป็นกำลังใจครับ
สวัสดีค่ะ ปั๋มปวรรัตน์กิตติมงคลเลิศ วี เจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปั๋มก็อยู่ในกองถ่าย Secret of เอ เอฟ เจ็ด by True ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าความรู้สึกของปั๋มนะคะ ตอนออกจากบ้านเป็นยังไง อยู่ในบ้านเป็นยังไงทำไมพี่น้ำแข็งถึงร้องไห้ตอนน้องปั๋มออก และทำไมเกรฟถึงสนิทกับน้องปั๋มมากกว่านัตตี้นะคะ ก็มาเจอกันคืนวันพุธนี้นะคะ ที่ Secret of เอ เอฟ เจ็ด by True ค่ะ
จ้า นะครับ พรุ่งนี้ สามทุ่มถึง สี่ทุ่มทาง True Vision หกสิบเอ็ด กับช่องนี้แหละฮะ
อ่า